สวัสดีค่ะทุกท่านจ๋า นี่ดู เห็ดอันเนี้ยเจ๊ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าขึ้นเยอะมากตอนนี้เนาะ ใครรู้จักแนะนำเจ๊ได้นะคะ ทุกท่านจ๋า ยินดีรับฟังนะจ๊ะ นี่เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่เผอิญมาเจอเห็ดกอแบบเนี้ย <laughs> เป็นสีขาวเนาะ เจ้รู้จักแต่กอสีเหลืองๆที่มันกินได้เนาะ อันนั้นอะแต่ว่ามันเก็บยากเนาะ แต่ไม่ค่อยเจอค่ะแถวบ้านเจ้เนาะ เขาเรียกอะไรนะ fingersvamp ออกสีเหลืองๆ แต่ว่าเจ้หายังไม่เจอนะคะ ตอนนี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันเลยค่ะ ดูสิคะ เจออีกแล้ว ดู ขาวไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเห็ดไหนเราไม่รู้จักก็อย่าไปเก็บเขานะคะ ทุกท่านเนาะ เนาะ ดูแลตัวเองด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าเราชอบเก็บเห็ด แต่ก็มุ่งจะเก็บเนาะ มันบ่ได้เด้จ้ะพี่น้องจ๋า บ่ทันได้ใส่ถุงมืออยู่ค่ะ เบิ่งขาแม่ ใหญ่ใหญ่ โอ้ เด็ดไปก่อน เดี๋ยวกลับไปค่อยไปล้างมือให้สะอาดเนาะ <laughs> โอ้ย ข่อยเก็บ ข่อยใส่ถุงมือบ่ทันพี่น้อง อันนี้บอกว่านี่ทิ่มไว้นี่ละ ถอย ถอย ถอยจักหน่อยค่ะ เก็บเห็ดข้างทางนะจ๊ะทุกท่านจ๋า เก็บอยู่นี่แหละ บ่ทันได้ใส่ถุงมือซ้ำ โอ้ย นายพรานหลายหลายแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่หั่น คักหลายหลาย เนาะ ใส่ถุงมือมาแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเสียงรถแทรกก็ต้องขอประทานอภัยโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้นี่เก็บเห็ดข้างทางค่ะ บ่ได้เข้าป่าลึกเนาะ ป๊าด เห็ดขาเตี้ยไหม เห็ดขาสั้น คันมันเป็นกลุ่มก็ขอ <laughs> เก็บยุ้มเอาแหน่เด้อจ้ะ ยุ้มเอา ยุ้มเอา นี่ เตี้ย ข้างทางก็มีดอกค่ะ ต้นขาเพิ่นนะ โอ้ย เจ้นี่ได้เข้าไปดูรายละเอียดแล้วนะคะทุกท่าน กฎของการเก็บเห็ดอะไรที่สวีเดนเนาะ มันไม่มีจำกัดเด้อพี่น้องเด้อ ก็เก็บได้อยู่จ้ะ เก็บได้อยู่ แล้วก็มีความบ่มั่นใจก็ไปถามคนสวีเดนอีก เพิ่นบอกว่ามันเก็บได้ แต่ว่าพอเธอไปเก็บโลด เพิ่นบ่ขยันเข้าป่าดอกค่ะ เพิ่นว่าเด้ เพิ่นบอกเจ้เด้ เจ้ก็เลยบอกว่า พวกเธอบ่ว่าเจ้แม่นบ่ที่ว่าเจ้เข้าไปเก็บเห็ดเก็บหยังมันเป็นความสุขเนาะ เฮาก็บ่ได้เก็บแหม เก็บมาเบิดป่าดอกพี่น้อง เก็บจั่งใดเบิด เฮาก็มาเข้าป่า เลาะๆ ไปเจอเห็ดเฮาก็เก็บไปซั่นละจ้ะ คันยามเฮาหาเห็ดได้หลายนะ มันก็คือรางวัลคนเข้าป่านั่นเองเนาะ ก็ธรรมชาติเนาะ ผู้ใดเห็นเห็ดแล้วบ่เก็บ โอ้ย เจ๊บ่อยากสิเชื่อเลยว่ะ <laughs> เก็บโลดแหละพี่น้อง ทางใดเขาให้เก็บได้ก็เก็บจ้ะ เจ๊เก็บไป ตากแห้งเอาไว้เนาะ เพีย เดี๋ยวเราเคลื่อนที่ไปทางพุ้นเลยจ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะ พอได้อยู่พุ้น เพีย ว้า งามจ้ะ ลางเทื่อก็อยากติดต่อยูทูบเบอร์เนาะ ช่องดังๆ ใหญ่ๆ น่ะนะ นัดเพิ่นแล้วก็ไปหาเก็บนำกันเนาะ มันคือสิม่วนแปลกๆ เนาะ <laughs> คนที่ว่าอยู่ไกลๆ จังซี่ก็ได้ เฮาก็บ่ได้ไปเก็บอยู่นำเพิ่นดอก เพราะว่ามันไกล เฮาบ่ได้สิไปหาตรงนั้นตรงนี้เก็บดอกจ้ะ แต่ว่าอยากไปเก็บนำกัน คือว่าให้มันม่วนให้มันฟินจังซี่น่ะนะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่ได้มาตั้งใจเก็บหลายปานใดดอกจ้ะ เจ๊ไปเลาะหาย่างเล่นซื่อๆ นี่แหละจ้ะ เนาะ ถือถุงมาหน่อยๆ นึง อยากฮู้ว่ามันสิยังฉ่ำอยู่อีกบ่ เก็บได้เท่าใดก็เท่านั้นแหละเนาะพี่น้องจ้ะ ข้อยก็อยากมาเก็บให้เบิ่งจังซี่ละ เอาไปตากไว้ ป๊าด เบิ่งแน่น่ะ เบิ่งแน่นี่ ขึ้นเชิงเขาไหม ปัว ปัว พุ่นนะ ป๊าด เบิ่งแน่น่ะ ขาแม่ งามขนาดเลย <laughs> คือหยิกๆ หยองๆ จังซี่ เปีย เอ้า อุ้ย มันก็เก็บจังซี่เนาะ โอ้ โอ้โห ดูดอกนี้ นี่ โอ้ย เอา ปาด ใหญ่จังค่ะ โอ้โห เห็ดดำพี่น้อง เอา โอ้ย เปราะมาก เดี๋ยวฉันสลิดนั่นแหละ เปราะจริงๆ เจ้า โอ้โห ขาพี่น้อง ขาใหญ่ขนาด โอ้ จังซี่บ่เก็บเด้อจ้ะ เจออีกพุ่มหนึ่ง <laughs> จัดไปอีกพุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย <laughs> คลิปเจ๊พาเพลินบ่เคยได้จบตอนลาจักเทื่อ <laughs> มีแถมอยู่เรื่อยนะจ๊ะทุกท่านจ้ะ <laughs> ขอประทานอภัยโทษจ้ะ เดี๋ยวเจ๊จะไปหาดูก่อนว่า เห็ดเหลืองยังมีเหลือให้เก็บอีกไหมเนาะ ไปพี่น้อง จักรถเจ๊อยู่ไสดอก <laughs> ไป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  <laughs> ไปไป ยังเก็บอยู่ โอ้ย ข่อยก็ได้เนาะ ข่อยเมือแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ ไปจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่จ้ะ พอได้อยู่จ้ะ มื้อนี้ พอได้อยู่นะ โอ้ ขึ้นราแล้ว บ่ได้จ้ะ เคลื่อนที่ เคลื่อนที่จ้า อันนี้เจ๊มาเก็บแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะทุกท่าน เดินอยู่เลาะๆ ริมทาง <laughs> หน้านี้เป็นหน้าล่าสัตว์ เราต้องรู้เวลาเข้าออกนะจ๊ะ เราเข้าประมาณบ่ายโมง บ่าย 3 โมงนี่เราต้องรีบกระตือรือร้นออกแล้วนะจ๊ะทุกท่าน <laughs> ยิ่งเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ นายพรานอาจอยู่ในป่านานนะคะทุกท่าน เพราะว่าเขาหยุดงานกันด้วยไง เนาะ ก็ต้องถามไถ่เขาให้ดีเนาะ ทางที่ดีเข้ามาก็ <laughs> พยายามให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเนาะ เพีย ดอกงามค่ะ บ่าย 3 โมงครึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคอยฟังเสียงรถเขาแล้วนะจ๊ะ อันนี้บ่เอาจ้ะ คัดเอาแต่ดอก ขาใหญ่ๆ งามๆ ก่อน บางอย่างนี่เก็บน้อยๆ เนาะ ย่านบ่ได้แหม ข้อยก็เลยเก็บไปแหม เพียขาแหม ป๊าดแหม อยากได้ขาจังซี่แหละเนาะ เบิ่งนะขานะ โอ้ย แดดไหม แดดส่อง <laughs> เห็ดดำมันแนมยากอยู่เด้ คันบ่มีแสงสว่างจังซี้แหม เก็บไป เอาไปตาก เอาไปตากไว้กินโดนๆ เด้อ จังซี้เจ๊เอาไปตากไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเจ๊สิเอาไปเฮ็ดแล้วก็ตากให้เบิ่งเด้อจ้า แต่ว่าคลิปหลายๆ คลิปก็ได้เฮ็ดไปแล้วล่ะจ้ะ เนาะ เพีย บ่ค่อยยุ่มเด้อจ้ะ สิพยายามเก็บให้มันงามๆ ดอกค่ะ เก็บระวังกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวอากาศมันก็สิหนาวแล้วจ้ะ แต่ว่าเห็ดนี่มันทนความหนาวได้แฮงจ้ะ นี่ แฮงหลาย <laughs> เพีย เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดอีกรอบนึงเนาะ นี่เราเคลื่อนที่มาทางนี้จ้า บ่ค่อยหลายปานใดดอกจ้ะ แต่ว่ามันคือสิเพิ่งแต่ขึ้นบ่ค่ะ เด้อ งามหลาย อันนี้เก็บไป ดอกนี้เก็บไปจ้า อันนี้เก็บไว้นี่เลยจ้ะ อันนี้เก็บได้ เก็บได้เราเก็บไปจ้า เพีย อุ้ย มีหญ้าไปนำเนาะ ตก เห็ดดำจ้ะ เห็ดดำขาส้ม นี่ค่ะ ดูขา นี่แบบนี้เอาเป็นลาบแซ่บหลายเด้อ เก็บสดๆไปลวกแล้วลาบเลยจ้ะ ลาบเหมือนลาบหมูน่ะ แซ่บหลายจ้ะ อุ๊ย ขาด โอ้โห สีเหลืองอ๋อยเลย นี่ค่ะ ขามันสั้นเนาะ ป่าเนี่ย ดูเห็ดมันแซมมา เห็ดพิษพี่น้อง เห็ดอีหยังบุ โอ้ย เก็บเข้าถุงก่อน เดี๋ยวมันหักมาใส่นี่ยุ่งเลยนะเนี่ย ตรงนี้ เพีย เก็บทีละดอกแล้วก็ดูให้มันชัดเจนเนาะนี่ <laughs> เอามาไว้บนนี้ ป๊าดแม่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่มาก ป๊าด ใหญ่แท้ ใหญ่แท้ๆ ค่ะ โอ้ ยาว ป๊าดแม่ ยาวขนาดจ้ะ มันสะออนเนาะ สะออนเห็ด สะออนเห็ดหลาย แล้วเจ๊ไม่ได้เก็บไปทิ้งเด้อพี่น้อง เจ๊เก็บไปตากแห้งแล้วก็เผื่อมีเพื่อนขอไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ อันนี้ไม่เอานะคะ เก็บไว้ค่ะ เพีย งามค่ะ งาม ป๊าด พี่น้อง เป็นพุ่มดอกไม้เลยจ้ะ เพีย โอ้ ขายาว สะดุดค่ะคุณแม่ค่ะ ป๊าด ทางอื่นนะทุกท่าน มีแต่เห็ดขาใหญ่ๆ ยาวๆ สวยๆ เด้อ เบิ่ง ป่าเห็ดที่เจ๊เก็บไหม เพีย เดี๋ยวเก็บทีละดอกไป เดี๋ยวมันสิพ้อดอกพิษเด้อ เอาละ บ่เก็บเพิ่นดอก เก็บไว้ก่อนจ้ะ นี่เจ้าค่ะเอ้ย ข่อยดีใจเด้อ ข่อยเห็นจังซี่ มักหลาย นี่ ดอกขาจังซี่แหละ โอ้ย งามจ้ะ นี่ พวก ทางเจ๊บ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยละงึดหลายปีนี้แหม หรือว่าเขายังไม่ออกพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ออกติ โอ้ย ข่อยละหลงฤดูการออกเห็ดดำแหม นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเจ๊จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> เก็บได้ต้าหนึ่งละค่ะ พุ้นนะ โอ้ อันนี้คือบ่งามเนาะ เก็บไปละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บเลย โควิดนี่มันหายไปเด้อพี่น้องจ้า ขอให้เบิ่งคลิปเห็ดของเจ๊เป็นความบันเทิงเลยจ้ะ อย่าไปซีเรียสนำหยังหลายจ้ะ เจ๊ก็ขอเป็นตัวแทน แล้วก็เฮ็ดให้มีความบันเทิง แล้วก็ให้มีหยังให้เบิ่งใหม่ๆ เนาะ แต่จริงๆ แล้วไอ้คลิปเพื่อนๆ เก็บเห็ดก็หลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเจ๊ก็อยากสิเป็นส่วนหนึ่งที่อยากมาแบ่งปันเนาะ การเก็บเห็ดสวีเดน การเป็นอยู่จั่งซี้เด้อจ้ะ เจ๊ก็ขอฝากช่องน้อยๆ ของเจ๊ไว้นำเด้อจ้า นี่เด้อ ป๊อดแหม เบิ่งแน่นั่น ป๊อดขาเห็ดแหม เบิ่งแน่นั่น สะออนหลายเนาะ เจ๊ลืมเอามีดมาจ้ะมื้อนี้ <laughs> เว้าไปยังกะเอามีดมาแล้วเจ๊ก็สิตัดขาจั่งซั่นล่ะ เจ๊ก็เว้าไปซั่นล่ะจ้ะ น้อยที่ว่าเจ๊สิเก็บเห็ดแล้วตัดขาไปพี่น้อง จักเป็นหยังดอก ข่อยละมึน ข่อยละงึดเด้อ อยากสิเก็บเห็ดแบบตัดขาให้เบิ่งอยู่ แต่ว่า <laughs> ลืมคาวแหม ข่อยลืมคาวอีหลีเด้อ <laughs> ขอประทานอภัยโทษเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยละงึดหลาย <laughs> นี่แบบนี้เอาไปแล้วตากเลยจ้ะ ตากมันสิได้แห้งทัน คันเฮาบ่ตากเลยมันก็สิเน่าเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเปียกหลายเนาะ เปียกหลายอีหลี ตอนแรกเจ๊ว่าสิไปป่าเดิมที่ว่าเจ๊ถิ่มไว้หลายๆ นั่นนะ แต่ว่าไปบ่ได้ นายพรานสกัดเจ๊อยู่ เพิ่นเอารถบังเลย บ่ให้เจ๊ขับเข้าไปเลยแหมพี่น้อง <laughs> อุ้ย ข่อยละงึด แต่ก็ดีแล้ว เพิ่นปกป้องเฮาเนาะ ต้องขอขอบพระคุณเพิ่นนั่นแหละ โอเคเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ มาเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวก็พ้ออีก เจ้าค่อยเบิ่ง พ้ออีกข่อยก็สิไปเก็บอีกเด้อ <laughs> ลาจังซี่แหละฮะ ลาเบิดคลิปนั่นล่ะ แต่บ่ได้ไปจักเทื่อดอก <laughs> ข่อยเลยอยากหัว <laughs> อยากหัวเจ้าของ เดี๋ยวมื้อหน้าสิขึ้นไปทางเทิงพุ้น พุ้น แล้วก็ไปหาเก็บทางเทิงน่ะ อันนี้เจ๊เก็บอยู่เชิงเขาซื่อๆ พี่น้องจ๋า เก็บอยู่เชิงเขาจังซี่ ข้างๆถนนเนาะ บ่ได้เข้าลึก นายพรานหลาย อย่าไปเข้าลึกพี่น้อง เพีย ข่อยว่าอยู่ ข่อยว่าอยู่ ข่อยสิจอดใหม่ <laughs> เพีย เก็บต่อจักหน่อยล่ะค่ะ <laughs> เก็บต่ออีกจักหน่อย โอ้ย โอ้ยเนาะ ข่อยงึดเจอตัวเจ้าของหลาย เพีย เบิ่งแน่น่ะ คัดเอาแต่ดอกงามๆนะจ๊ะ บางอย่างนี่ก็ลืมใส่ถุงมือเนาะ ฟ้าวเก็บหลาย เก็บตลอด แต่ว่าก็ยังตื่นเต้นตกใจคือเก่า จักเป็นหยังดอก